รายการนี้เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีโอจินโซแมกดีโอจินโซแมก
หนังสือพิมพ์ Siamturakij เจาะลึกข่าวสารด้านเศรษฐกิจ Siamturakij เจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
ไอ้ยา
ไอ้ยา
สวัสดีอาจารย์พวกอาชงแก้วก่อน
เอาชงแก้วระวังแก้วแตก
<laughs>
<laughs> โอ้
เนี่ย
ยวันนี้ลือเป็นอะไรอ่ะ
ก็กำลังเนี่ยเอาเป็นเท่าแก่ลงเสีย
อ๋อ
ชงเวทเดี๋ยวอ้วจะบอกเรื่องนิดหนึ่งนะเค้ก
เลือ เลือใต้ตึงอวยบ่อยอ่ะ
ลือมาบ้างอ้วนี่นะเวลาลือกินกาแฟหรือกินน้ำชานี่นะ
อืม จ้า
ลือต้องถือให้เห็นป้ายโลโก้สิ
อ๋อ
ลือจับดังนี่ก็โลโก้อ้วก็หายหมดสิ
ว่าเอาไว้อ่าน
<laughs> อายา
อ่า
ไอ้ที่เรียกมาคุยเนี่ยอาจารย์
จะเป็นยังไง
ก็มีคนเอาข้าวมาจำนำไว้ในยุ้งในฉางเนี่ยเต็มไปหมด
จ้า
ตอนนี้ไอ้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
คืออย่างนี้นะหย่อน
ครับ
ไอ้เรื่องนี้นะ
ครับ
มันแล้วแต่ใครจะพูดมุมไหน
อืม
ถ้าพูดมุมนั้นมันก็ถูกไอ้พูดมุมนี้มันก็ถูกพูดว่าจำนำไม่ดีมันก็ถูก
อืม อืม
ไอ้พูดว่าจำนำดีมันก็ถูกมันแล้วแต่มองตรงไหนแต่ฉันว่าอย่างนี้ดีกว่า
เออ ครับ ครับ
เอาเป็นว่าที่เขาไปจำนำข้าวกัน 15,000 เนี่ย
อืม
เพราะเขาไปมองเห็นว่าสมัยเงินเดือนข้าราชการ1,000 กว่าบาท
อืม
2,000ข้าวก็1,000
ครับ
กว่าบาท
นี่
เงินเดือนข้าราชการ 4-5 พัน
ครับ
ข้าวก็ประมาณ 3-4 พัน
นั่น
เงินเดือนข้าราชการ10,000 ข้าวก็ประมาณ
เออ
5,000 พอเงินเดือนข้าราชการไป
เออ
15,000 ข้าวก็ยัง
ครับ
6-7 พันอยู่ เขาก็เลยว่าถ้าที่จริงชาวนาควรจะได้เนี่ยมันควรจะได้ในราวประมาณ
อืม
15,000
อื
ถ้ามองอย่างนี้ก็หมายความว่า ก็เหมือนชาวนาเป็นลูกรัฐบาลเป็นพ่อแม่
อืม
ก็พยายามช่วยส่งเสียให้ลูกร่ำเรียนหนังสือหนังหาให้ช่วยตัวเองได้ก่อน
อ่า
เหมือนที่ฉันเคยเปรียบเทียบบอกว่า เวลาใครจะไปพูดว่าขาดทุนหรือไม่ขาดทุนเนี่ย
เออ
เปรียบเทียบบอกว่าเวลาเราส่งลูกเรียนหนังสือเนี่ย
ครับ
เราเคยคิดเรื่องขาดทุนไหม
ก็
เราก็ไม่คิดเรื่องขาดทุนใช่ไหมฮะ
ไม่คิดสิไม่คิดดิ
แต่นั่นต้องหมายความว่า ตัวชาวนาเอง
อืม
ก็ต้องทำตัวให้โตด้วย จะให้เขาจำนำ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
15,000 ไปตลอดชีวิตมันไม่ได้นะยอน
อืมก็มีคนก็ถามเหมือนกันว่าตกลงแล้วเนี่ยจะให้อ้วนเนี่ยรับจำนำหรือว่าจะประกัน เออ
นายหย่อนเป็นโรงสี
ครับ
ไม่ได้แปลว่าจะเข้าโครงการได้ทุกโรงนะ
อ้าว
มันต้องเป็นโรงสีที่มีความซื่อสัตย์สุจริตมีมาตรฐานมีขั้นตอนเหมือนกันต้องปฏิบัติให้ได้ตามกฎเกณฑ์ด้วย
อืม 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 แหมอ้วนก็
และที่ฉันพูดเมื่อกี้เนี่ยกำลังจะบอกอย่างนี้
ฮะ ครับ
ฉันเห็นด้วยว่าช่วงแรกรัฐบาลอาจจะจำนำในราคาสูงแต่ถ้าดูแล้วว่าถ้าตลาดมันไปไม่ได้
อื ม อืม
ภาวะการเงินการคลังมันไม่ค่อยจะพอ เราก็อาจจะต้องเรียกลูกมาคุยว่าลูกเอ้ย
อืม เออ เออฮะ
เวลานี้พ่อแม่ลำบากแล้วนะ
อืม
ลูกก็ต้องช่วยตัวเองมั่ง
อืม
ที่แล้วมาเนี่ยถ้าคนอื่นเรียกจำนำก็เรียกไป
เออ
ฉันไม่เรียกจำนำอ่ะ
อาจจะเรียกว่า
อ้าวนายอนเอาแหวนไปจำนำเป็นยังไงปกติเวลาไปจำนำ
อ่าฮะ เวลาจำนำเขาก็คิดดอกสิ
อ้าวนายอนก็ต้องเอานี่ไปใช่ไหม
เอาแหวนไปไว้ที่โรงจำนำ
ไว้ลงจำนำแล้วไงต่อเพราะฉันไม่เคยจำนำ
แหมไหนลองดูนิ้วดิไหนลองดูนิ้วดิ
<laughs> ไม่มี เลยไม่เหลือแล้วไง
โอ้โหเดี๋ยวตีตายเลยเพราะตัวเองไม่มีลายมือนี่เอง
<laughs> อ่ะ โอ้เขาเลยไม่ให้จำนำเขาเลยไม่ให้จำนำ
<laughs> คือ
เอาปกติจำนำทำไง
จำนำแล้วก็ถ้าจะจำแหวนแล้วก็เอาแหวนเนี่ยไปไว้ที่โรงจำนำ
แล้วไงต่อ
โรงจำนำเขาก็ ให้ใบประกันมาว่าเออจำนำแค่นี้แค่นี้นะ
อ่า
แล้วเขาก็ให้ใบให้ตังเรามา
อ่า
พร้อมกับใบรับจำนำ
แล้วไงต่อ
พอถึงเวลาเราก็ต้องไปส่งดอก
ไปส่งดอก
อ่า
แล้วก็ถึงเวลาไม่อยากจำนำ
อืม
ก็ไปไถ่ของคืนมา
เวลามีตังก็ไปไถ่ของคืนมา
แต่นี่อย่างที่จำนำข้าวเนี่ย
อือหือ
มีชาวนาคนไหนไปเอาข้าวคืนไหม
เออจริงด้วย
ไม่มีเลย พูดกันตรงๆว่างานนี้เรียกว่าใครจะซื้อถูกยังไงไม่รู้แต่รัฐบาลจะซื้อ
เออ
15,000 ดีกว่า
เออเพราะยังไงก็ซื้อแล้วเองก็ไม่มาเอาคืนอยู่แล้วเออ
ถูกต้อง ทีนี้ไอ้ความซวยก็คือว่า
ครับ
ไอ้ที่อื่น
อืม
ดันขายข้าวได้มากกว่าเราเพราะราคาเขาราคาตลาดโลกมันต่ำ
อืม
เราไปซื้อของมาแพง
อืม
แล้วยิ่งสต็อกข้าวในบ้านเรามันเยอะ
อืม
ไอ้ต่างชาติมันหูไวเฮ้ยไม่ห่วง
ครับ
บีบซื้อได้เลยโอ้โหเมืองไทยข้าวเหลือเลยละฉันแนะนำอย่างนี้เลยนะ
ข้าวเหลือที่ไหนอาจารย์โทษทีขออนุญาตขัด
อ่า อ่า
ฝรั่งมันจะรู้ได้ไงว่าบ้านเราข้าวเหลือเยอะแยะโอ้ยมันบอกว่าฟังแต่ข่าวบอกหนังสือพิมพ์บอกเอ้ยยุ้งฉางนั้นมีข้าว30,000
โห
ตันมี40,000 ตัน สต็อกมันไม่ได้มีข้าวทุกสต็อกมันมีลมด้วย
ยอน ยอนเอ้ยยอนมันมีลมด้วยเหรอ นี่ยอน
ฮะ
ที่ต้องบอกว่ายอนเลยนะ เพราะว่าท่าทางจะหย่อนสมรรถภาพทางความคิด
เออ
จำไว้เลยนะ
อ่าฮะ
ไม่มีอะไรในทุกหย่อมหญ้าที่ฝรั่งไม่รู้ จำไว้จำไว้ต้องรู้จำเชื่ออย่างนี้เลย
เนี่ย ทุกอย่างบ้านเราที่ฝรั่งรู้หมด
ปท เขารู้หมด
นั่น
เขารู้หมดรู้ล่วงหน้าด้วยซ้ำ
เดี๋ยว เขารู้ได้ยังไงอาจารย์
เขามีฝ่ายจัดเก็บข้อมูลทั้งหมด
อืม
นะเพราะฉะนั้นวิธีการที่เขาจะบีบเขาจะอะไรแหละเขารู้เพราะฉะนั้นเรื่องข้าวเนี่ยมันก็ต้องทำเหมือนลูกไก่
อืม
เวลาไก่ล้นเขาทำไง
อ่ะไก่ล้นฟาร์มเหรอไก่ล้นฟาร์มแล้วก็ขาย
เขาเอาลูกเจี๊ยบที่ล้นเนี่ยไปทิ้งทะเลเลย
ครับ เอาทิ้งไม่ได้แล้วเสียของ
ไม่เสียของเขาบอกเขาต้องการควบคุมปริมาณไก่ว่าต้องมีจำนวนเท่านี้ตัว
อืม
ถ้าเป็นฉันนะ
อ่าฮะ
ข้าวที่เหลืออยู่ถ้าข้าวเสีย
ครับ
ซื้อมาแล้วอย่าไปนั่งเสียอกเสียใจ เข้าไปทำอาหารสัตว์
อืม
นะไปลดการนำเข้าข้าวโพดไปลดการนำเข้าวัตถุดิบอื่นเอาข้าวไปทำ
อืม อืม
ข้าวที่ยังมีคุณภาพดีอยู่รับประทานได้
ครับ
บรรจุถุง
อืม
ทำเป็นสวัสดิการข้าวถุงเพื่อประชาชนผู้มีรายได้น้อย แล้วประกาศไปเลยว่าเวลานี้เมืองไทยข้าวเหลือนิดเดียว
อ้าว ว่า เออ
แค่นี้ไอ้คนอื่นก็จะตื่นตัวแล้วแต่ที่แล้วมาเนี่ย
ครับ อืม
บางทีพ่อค้าเรานะฮะเมื่อข้าวเราแพงเขาก็ไม่รู้จะซื้อไปขายยังไงก็เลยไปซื้อข้าวที่ถูกกว่าแล้วไปขายเราถึงเสียแชมป์แต่เสียแชมป์ไม่สนใจละผมสนใจว่าชีวิตชาวนาต้องดีขึ้นแต่ท้ายที่สุดนี้จะฝากไว้อย่างนี้
เออ ครับ อืม ครับ อืม
ชาวนาเราต้องมีศักดิ์ศรีอย่าให้ใครมาอุ้มเรากระเตงกระเตงเป็นเด็กอ่อนอย่างนี้ตลอดเวลาถึงวันหนึ่งบอกอ้าวมาฉันเรียนจบแล้ว
อืม อ่า
ฉันเป็นลูกฉันเรียนจบแล้วฉันจะช่วยตัวเองมั่ง
อืม
ชาวนาต้องตั้งกลุ่มองค์กรที่ชัดเจน
อืม
ลูกหลานชาวนาจบด็อกเตอร์เยอะแยะต
อื้ม
องรู้จักทำงานร่วมกันแล้วก็ค้าขายเป็นไม่ใช่รัฐบาลมาอุ้มอยู่ตลอดปีตลอดชาติ
อืม
ที่ฉันพูดอย่างนี้
เดี๋ยวนี้ทหารไม่ได้อุ้มเหรอ
ฮะ
รัฐบาลอุ้มหรอกเหรอ
นี่ฉันพูดเรื่องเธอละจูงไปการเมืองฉันไม่ยุ่งการเมืองนะ
ก็เขาไม่รู้ดิเดี๋ยวเห็นมีคนนู้นโดนอุ้มคนนี้โดนอุ้มเออ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้คุกไม่ต้องกลัวหรอกคนมันเต็ม
<laughs>
เฟตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตพืชผัก ไม้ผล ต้นข้าว ได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลตคุณภาพเยอรมนี
ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดของสหายเกษตรเคมีภัณฑ์
โอ้โหนายหย่อน
ครับ
ฉันสงสารมณฑลเสฉวนของจีน
โอ
โอ้โห้ดูข่าวไหม
ย
น้ำไหลบ่ามางี้ทั้งขี้โคลนทั้งต้นไม้ทั้งอะไรต่ออะไรสารพัดบ้านเมืองยุบลงทันตาเห็นเลย
อืม นั่นน่ะมันเป็นเพราะอะไรล่ะอาจารย์มาไม่ใช่แบบมีขี้โคลนอย่างเดียวเนาะมันมีทั้งขี้ใครกับขี้ใคร
นี่ มีครบเลย
อืม
นี่นะนายหย่อน
ครับ
ที่ฉันพูดเรื่องนี้ฉันจะบอกว่า อย่าประมาทเป็นอันขาดนะ
อืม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 
เพราะฉะนั้น
ครับ
เราต้องสมมุติไว้ก่อนว่าบ้านเราอาจจะประสบภัยน้ำท่วม
อืมเหมือนปีที่ผ่านมาเออ
เราจะเตรียมการยังไง แต่ว่ามันอาจจะไม่รุนแรงขนาดนั้นเพราะว่าตอนนี้น้ำในเขื่อนเราไม่มากขนาดนั้น
ครับ อืม
แต่ก็อย่าประมาท
เออนี่แหละ
ถ้าน้ำล้นผิวดินแล้วก็ถือว่าน้ำท่วม
เออใช่
แต่ในทางการเกษตรนะ
ครับ
ไม่ได้แปลว่าต้องรอให้น้ำล้นตลิ่งถึงจะเรียกน้ำท่วมนะนายหย่อน
อ้าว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 เดี๋ยวอาจารย์แล้วในการเกษตรเนี่ยน้ำท่วมเนี่ยเขาแบบไหนและอาจารย์
ก็เยอะแยะไป
ครับ
บางทีน้ำก็ไม่ได้ท่วมแบบที่ว่าล้นตลิ่งอะไรหรอก
อ่าฮะ
แต่ให้น้ำไม่เป็น
อ้าว
ยกตัวอย่าง
ครับ
หน้าฝน
อือฮึ
จะปลูกแต
เออ
งกวาแตงโมฟักอะไรฟักทองอะไรก็ตามนะ
ครับครับ
พวกนี้
อืม
น้ำแช่ไม่ได้เลย แต่ไปยกล่องนิดเดียว
อืม
พอฝนตกจอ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 ก
น้ำท่วมร่อง
ตกอยู่หลายชั่วโมงน้ำท่วมร่องอยู่สักชั่วโมงสองชั่วโมง
อ่า ครับ
มันก็ไม่ไหวแล้ว แล้วไม่จัดร่องระบายน้ำให้ดี
อ๋อ ครับ
ทางการเกษตรเขาถือว่า เมื่อไรที่น้ำท่วมราก
อืม
เรียกว่าน้ำท่วม
โอ
นี่ฉัน้เห็นน้ำท่วมในตึกเยอะแยะหมด
<laughs> น้ำท่วมในตึกเดี๋ยวมันท่วมยังไงอาจารย์
เคยเห็นไหมล่ะ
ครับ
ไอ้ที่เขาปลูกต้นไม้กันน่ะ
อ่าฮะ
เขาปลูกต้นไม้ในกระถางใช่ไหม
ครับ
แล้วก็มีจานรองกระถางใช่ไหม
อืมอืมอืม
แล้วเวลาคนรดน้ำทำไงแม่บ้าน
รถ
ก็สายรดน้ำไปเสร็จเรียบร้อย
รถ ทางใบทางใบ
ทางใบแล้วมันก็ไหลซึมไปข้างล่างใช่ไหม
แล้วอยู่ในจาน
แล้วก็อยู่ในจาน
อ่า
แล้วหลังจากนั้นบางคนก็เอาน้ำเติมให้มันมีน้ำในจานตลอดเวลา
เออ เออกันอะไรอ่ะ
ขี้เกียจให้บ่อยๆ
อ๋อ <laughs> เออ
ใช่ไหม ก็มีน้ำอยู่ในจานตลอดเวลา
ครับ
นั่นแหละน้ำท่วมนะหย่อน
เอ้า
เพราะอะไรเพราะว่าถ้ายิ่งในกระถางเตรียมดินไว้ดีร่วนโปร่งซุยดี
ครับ
ถ้าเอาน้ำไปแช่อยู่อย่างนั้น
อืม
รากมันก็จะแฉะอยู่ตลอดเวลา
ลากแช่น้ำตลอด
อย่างนี้เราก็เรียกว่า
น้ำท่วม
น้ำท่วม
โอ้โห
ทีนี้ ถ้าหากว่าเรามีจานรองกระถางเจตนาก็คือว่า ลดน้ำแล้วถ้าเผื่อว่ามันเลอะมันเกินเลย
เออ
ก็อาจจะมีที่รองรับน้ำไว้หน่อย
ครับ
พอนิดนิดหน่อยหน่อยเดี๋ยวก็ระเหยไปหรือว่าถ้าไม่พอ
อืม
มันก็ดูดกลับเข้าไปเพราะว่าดินมันร่วนซุยเนี่ยมันแรงโมเลกุลน้ำมันดึงถึงกัน
ครับ
อย่างนี้ก็เรียกว่าน้ำท่วมนายหย่อนไปปลูกส้ม
อืม
ส้มนี่ก็กลัวเหมือนกันเรื่องน้ำท่วม
ถ้าน้ำเยอะ
น้ำเยอะอยู่ไม่ได้
เออ
เพราะฉะนั้นเวลานายหย่อนยกล่องมา
ครับ
แล้วก็มีระดับน้ำอันนี้สมมติเป็นร่องสวน
อืม ครับ
ระดับน้ำอยู่นี่
ครับ
นายหย่อนต้องรักษาระดับไว้นะ
รักษาระดับหมายถึง
หมายความว่าไม่ใช่อยู่ๆนึกอยากจะเอาน้ำใส่จากเดิมอยู่แค่นี้
อ่าฮะ
อยู่ๆอยากจะเอาขึ้นมาแค่นี้
อันนี้คือร่อง
ถ้าอย่างนี้นี่คือร่อง
อ่า
เคยอยู่แค่นี้
ครับ
นายหย่อนต้องรักษาไว้ให้แค่นี้
เอาเท่าเดิมอยู่นะ
ถ้าเดิมไว้
ครับ
เพราะว่ารากนี่มันจะรู้ฉันหากินอยู่แค่นี้
อ่าฮะ
แต่ถ้าวันดีคืนดี
ครับ
สะใจขึ้นมา
อืม
มีคนมาคุยด้วยเลยวิทน้ำเข้าร่อง น้ำมาแค่นี้
เยอะไปหน่อย
ท่วมราก
เออ
ทีนี้ถ้าเกิดลดลงไปจากนี้
ครับ
รากบอกเฮ้ยดูดไม่ถึงเว้ยเฮ้ย
หลากไม่ถึงน้ำอีก
ไม่ถึงน้ำอีก
เออ
เพราะฉะนั้น คนทำเกษตรเนี่ยนะที่มันยากตรงนี้
อืม ครับ
มันต้องรักษาระดับไว้
อืมครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าน้ำมันมาแบบชนิดที่เรียกว่า ถ้าน้ำมาแบบไหลผ่านอย่างนี้นะ
อืมฮึ
นายอนไม่ต้องกลัว
แบบว่าพูดมีแปลงอยู่ตรงนี้นะเออโอ้ยวันนี้ฝนเยอะไปหน่อยน้ำมันท่วมแต่เราก็ระบายออกไป
อย่างนี้ไม่เป็นไรเพราะน้ำเคลื่อนตัวเนี่ยเป็นน้ำที่มีออกซิเจน
ครับ โอ
เคยเห็นเขาปลูกพืชไร้ดินไหมเล่า
้
ไอ้ที่เขาปลูกในน้ำอ่ะ
อ่า
ทำไมต้นไม้มันอยู่ได้อ่ะ
เออถ้าทั้งที่ไม่มีดินมันอยู่ได้
เพราะเขาตีฟอง
อ๋อ
ให้ออกซิเจน
ให้น้ำมันหมุนเวียน
แล้วปล่อยไอ้นั่นเป็นระบบหนึ่ง
ครับ
คือปล่อยให้น้ำหมุนเวียนหรือบางชนิดใช้วิธีตีฟองนะแล้วแต่ความสะดวกในการใช้
อืม ครับเออ
แล้วก็มันมีธาตุอาหาร
ครับ
เขาให้สารเคมีโดยในรูปธาตุอาหารปุ๋ยไปโดยเฉพาะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่านายหย่อนน้ำมานะสูตรง่ายๆจำไว้
ครับ
น้ำมาขอให้น้ำไป และน้ำต้องการใช้กักขังไว้
อืม อืม
และถ้าเผื่อนายหย่อนไม่ทำอย่างนั้นถ้าน้ำขัง
ครับ ครับ
อันนี้น่ากลัวมาก
เรา
น้ำนิ่งคือน้ำเน่า
อืม
รากจะหายใจไม่ได้
ครับ
วิธีช่วยต้นไม้
ครับ
รากทำงานไม่ได้เลยใช่ไหม
ครับ
ต้องหันไปให้ปุ๋ยทางใบ
เดี๋ยวมันแล้ว
ฉีดพ่นทางใบ
ไม่เคยเห็นนะที่ว่าเอ้ยใบมันจะดูดเอาปุ๋ยได้อะอาจารย์
เรื่องนี้ก็น่าสนใจแต่วันนี้ฉันเหนื่อยแล้วว่าฉันไม่อยากจะคุยต่อแล้ว
อืม เอางี้ถ้าไม่อยากคุยวันนี้เหนื่อยใช่ไหมเดี๋ยวพักที่โรงสีอ้วนนี่แหละนะพักที่นี่เดี๋ยวกินข้าวก็ให้อร่อยอร่อยแล้วก็คุยกันอีกหลายๆเรื่อง
เอ ไม่เอาฝุ่นละอองมันเยอะ
เอ้ย
ไม่เอา
อันนะนะแต่อยู่โธ่เอ้ย
เอางี้ดีกว่า
ฮะ
แลกเสื้อกันดีกว่า